สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมนะครับแม็กมีกุศลนะครับผมเอาละครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำทุกคนนะครับดูสาวลาวนะครับผมสาวลาวยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับที่กำลังฮอตฮิตในตอนนี้นะครับมี FC นะครับ FC ก็เข้าไปดูคลิปของสาวลาวนะครับที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะครับในวันนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ก็มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้นะครับเผื่อมีใครอยากจะไปติดตามนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามช่องของสาวลาวทั้ง 5 ท่านนี้ได้เลยนะครับผมเอามาให้ชมนะครับ5 คนนะครับยูทูบเบอร์5 คนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคนแรกกันเลยนะครับว่าเป็นใครนะครับผมก็ได้ list ภาพไว้แล้วนะครับคนแรกนะครับผมแนะนำนะครับคนแรกเลยก็คือคนนี้ครับผมนี่ครับผมสาวลาวคนแรกนะครับยูทูบเบอร์นะครับชื่อว่าน้องโตเกียวนะครับผมน้องโตเกียวนะครับผมนี่ครับผมชื่อว่าน้องโตเกียวนะครับอยู่ที่เซโนนะครับผมสวรรณเขตนะครับผมที่เซโนนะครับสำหรับสาวลาวคนนี้นะครับน้องโตเกียวคนนี้ทำ YouTube เกี่ยวกับอะไรก็เกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับต่างๆนะครับวิถีชีวิตประจำวันนะครับหรือว่าทำต่างๆนะครับเกี่ยวกับไร่เกี่ยวกับนานะครับเกี่ยวข้าวอะไรประมาณนั้นนะครับผมถ่ายคลิปนะครับกับครอบครัวนะครับเป็นครอบครัวที่น่ารักนะครับผมช่องนะครับช่องของน้องโตเกียวนะครับมีชื่อว่าช่องสาวลาว เซโน Family นะครับผมใครที่อยากจะเข้าไปติดตามน้องก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับทาง YouTube นะครับสาวลาว เซโน Family นะครับผมเป็นครอบครัวที่น่ารักนะครับทำคลิปกับน้องๆนะครับน้องสาวแล้วก็พี่ชายนะครับแล้วก็พี่สาวนะครับผมทำคลิปเป็นแนวครอบครัวน่ารักน่ารักนะครับผมตอนนี้ยอด sub ก็อยู่ที่ 100,000 นะครับ 60,000 กว่านะครับผมก็ถือว่าผู้ติดตามเยอะเลยทีเดียวนะครับ FC ก็ดูนะครับหนาแน่นนะครับผม FC ก็เข้าไปดูได้คลิปหนาแน่นกันนะครับเป็นที่รักของ FC นะครับฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนะครับผมสำหรับช่องของน้องโตเกียวนะครับสาวลาว เซโน Family ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยก็แล้วกันนะครับผมคนแรกผ่านไปครับผมสำหรับน้องโตเกียวนะมาดูคนที่สองครับผมคนที่สองเป็นใครคนที่สองก็คือคนนี้ครับผมคนนี้ครับผมชื่อว่าน้องสุขนะครับหรือว่าสาวสุขนะครับผม นี่ครับผม คนนี้เป็นพี่สาวนะครับ เป็นพี่สาวของน้องโตเกียวที่ พูดไปคนแรกเมื่อกี้นะครับผมเป็นพี่สาวของน้องโตเกียวนะครับ ชื่อช่องว่านะครับ สาวสุขเซโน นะครับผมบิวตี้นะครับผม นี่ครับผม ชื่อช่องนะครับ ชื่อว่าสาวสุขเซโนบิวตี้นะครับ คนนี้เป็นพี่นะครับ เป็นพี่ของน้อง เป็นพี่ของน้องโตเกียวนะครับ เป็นพี่ของคนนี้นะครับผม คือทำคลิปเกี่ยวกับวิถีชีวิต เหมือนกันนะครับ ในครอบครัวนะครับผมถ่ายคลิปเกี่ยวกับครอบครัวนะครับน่ารักน่ารักนะครับทำคลิปด้วยกันนะครับสองคนนี้ก็มีช่องด้วยกัน2ช่องนะครับ ในครอบครัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ รู้จัก ใช้ โซเชียลนะครับในยุคนี้ใช้ YouTube นะครับเพื่อ หารายได้นะครับผม มาเลี้ยงครอบครัวนะครับผมมาจุนเจือครอบครัวนะครับ ก็ถือว่า เป็นความคิดที่ดีนะครับผมก็ฉลาดนะครับในการทำคลิปในยุคนี้นะครับ เป็นยุคของโซเชียลนะครับ สามารถหาเงิน ผ่าน YouTube ได้นะครับ ก็คนนี้ครับผมคนที่2ก็คือ สาวสุขนะครับเซโนบิวตี้นะครับผมคนนี้ เป็นพี่ของน้องโตเกียวนะครับ ของช่องสาวลาว เซโน Family นะครับ นี่ครับ ก็เข้าไปติดตามก็ได้ครับผม ช่องสาวสุขเซโนบิวตี้มีคนติดตามอยู่ที่ 76,000นะครับผม76,000นะครับ500ประมาณนั้นนะครับผม ก็เข้ามาติดตามน้องกันได้นะครับ คลิปน่ารักน่ารักนะครับผม มาคนต่อไปครับผม คนต่อไปก็เป็น สองสาวนะครับสองสาวสาวลาวนะครับ นี่ครับผม ชื่อนะครับ เสื้อสีชมพูชื่อว่านานานะครับ ส่วนเสื้อสี ลาย ลายฟ้าหรือว่าลายน้ำเงิน ลายฟ้านะครับ ชื่อว่าปาเป้านะครับ ที่มีแว่นนะครับ อยู่ตรงนี้ชื่อว่าปาเป้านะครับ เป็นสองพี่น้องนะครับผมสองพี่น้อง นะครับทำ YouTube นะครับ ก็ยังไม่นานเท่าไหร่นะครับ สองคนนี้นะครับ ชื่อช่องนะครับของสองสาวนี้นะครับ ถ้าใครอยากเข้าไปติดตามก็ไปติดตามก็ได้ครับผม ชื่อว่า Two Sister Channel นะครับผม ตอนนี้ผู้ติดตามก็อยู่ประมาณ 24,000 นะครับ800 กว่านะครับ ช่อง Two Sister Channel นะครับผม ก็คืออยู่ในเครือนะครับสองสาวนี้อยู่ในเครือของดมหรือว่าดำนะครับ ที่ฝั่งไทยนะครับผม สองสาวนี้นะครับผม ก็อยู่ในเครือเดียวกันนะครับ ก็จะเห็นถ่ายคลิปกับ ดมหรือว่าดำนะครับอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับช่องนี้ Two Sister Channel นะครับก็ลองไปติดตามน้องๆกันได้นะครับน่ารักนะครับสดใสนะครับก็ถ่ายคลิปชีวิตประจำวันทั่วๆไปเหมือนกันนะครับผม ท่องเที่ยวบ้างนะครับประจำวันบ้างนะครับ ผ่านไปครับผมมาคนที่4ครับผมคนที่4ก็คนนี้เลยครับผม น้องลินดานะครับน้องลินดาสาวลาวนะครับ น้องลินดาสาวลาวคนนี้ก็ เห็นนะครับ ทำคลิปนานแล้วนะครับผมน้องลินดาสาวลาวก็ทำคลิปเกี่ยวกับ วิถีชีวิตเหมือนกันนะครับที่ประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยบ้างนะครับผม น้องลินดาก็ข้ามมาฝั่งไทยบ่อยนะครับ น้องลินดานี่จะสังเกตว่าจะอยู่กับทีมงานบ้านนานะครับผมที่ฝั่งไทยนะครับผมที่บ้านนา นะครับผม ชื่อช่องก็ลินดาสาวลาวนะครับคนติดตามอยู่ที่ 280,000 กว่านะครับผม สำหรับน้องลินดาสาวลาวนะครับใครที่อยากติดตามน้องลินดาก็ ไปติดตามกันได้นะครับผม มาดูคนที่5ครับผมคนสุดท้าย คนสุดท้าย ชื่อว่าน้องมีโตสาวอาขานะครับผม นี่ครับผม มีโตสาวอาขานะครับ ก็ผมก็ได้เข้ามาติดตามไปดูนะครับน้อง ช่องน้องนะครับ ก็ทำชีวิตเกี่ยวกับ วิถี สาวอาขาบ้างนะครับ ก็ชีวิตประจำวันบ้างนะครับผมใช้ชีวิตอยู่ที่ บ้านนะครับผม ว่าทำอะไรบ้างทำกินบ้างนะครับผม นี่ครับผม มีโตสาวอาขานะครับมีโตสาวอาขาไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับผมมีโต นี่ครับผม ตอนนี้ยอดติดตามก็อยู่ที่ 160,000 นะครับ 9,000 กว่านะครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะไปติดตามน้องก็ ไปติดตามกันได้ครับผมสำหรับช่องมีโตสาวอาขานะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผม มาแนะนำทุกคนให้รู้จักกับยูทูบเบอร์ชื่อดังสาวลาวนะครับสาวลาวยูทูบเบอร์ชื่อดังที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับ น่ารักน่ารักนะครับก็อย่าลืมไปติดตาม น้องๆกันด้วยนะครับผม นี่ครับผม ติดตามน้องๆกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องของน้องโตเกียวนะครับ สาวลาว เซโน Family นะครับ หรือว่าจะเป็นน้องของช่องของสาวสุขนะครับเซโนบิวตี้นะครับผม หรือว่าจะเป็นช่องของน้องปาเป้าแล้วก็น้องนานานะครับ Two Sister Channel นะครับผม แล้วก็ช่องของน้องลินดานะครับลินดาสาวลาวนะครับ แล้วก็ช่องของน้องมีโตสาวอาขานะครับผม ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับผมใครที่ชื่นชอบวิถีชีวิตแบบสาวลาว อยากจะดูสาวลาวนะครับ อยากจะไปให้กำลังใจก็เข้าไปกดติดตามน้องๆกันด้วย มีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับผมเอาละครับผมวันนี้ผมไอแม็กมีกุศลก็คงจะมีแค่นี้นะครับผมมาแนะนำนะครับ สาวลาวให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างทางฝั่งสปปลาวของเรานะครับ เขาทำอะไรกันบ้างนะครับสาวๆนะครับ ก็มีการทำ YouTube หลายคนนะครับผมมียูทูบเบอร์หลายท่านนะครับ ฝั่งสปปลาวนะครับผมก็ไปติดตามกันได้ครับผมสำหรับสาวลาว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมาลงคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac มีกดสนด้วยก็แล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ